ความรักแท้หรือแค่แผนการแก้แค้นอันสิ้นเชิง บทเรียนจากเรื่องเมียหลวงที่จ้างสาวติดเชื้อ HIV ล่อซื้อผัวจนนำเชื้อไปติดเมียน้อยอีกทอด เรื่องราวนี้กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนๆบนโลกออนไลน์เมื่อทนายพัฒน์ผ่านเพจ ทนายพัฒน์คุยกฎหมาย เผยเรื่องราวน่าเป็นประการของเมียหลวงคนหนึ่งที่ใช้วิธีแก้เผ็ดผัวอย่างไม่คาดคิด ด้วยการจ้างสาวติดเชื้อ HIV ล่อซื้อผ่านแอปพลิเคชันหาคู่และสุดท้ายผัวก็นำเชื้อไปติดเมียน้อยอีกทอด ซึ่งถือเป็นวิธีที่ชาวเน็ตหลายคนยกให้เป็นวิธีแก้เผ็ดสุดปัง แต่ในทางกลับกันก็มีผู้คิดว่านี่คือ แผนการแก้แค้นที่ร้ายแรงและไม่มีใจ แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการแก้เผ็ดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ ซึ่งถูกเผยแพร่ผ่านช่องดังชื่อ จับผีน้อยในเกาหลีใต้ และได้รับการแชร์อย่างกว้างขวางจนกลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์เรื่องราวนี้ ไม่เพียงแต่เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความรัก และความผันผวนในความสัมพันธ์ แต่ยังเปิดโอกาสให้เราสามารถพูดคุยเกี่ยวกับผลกระทบของการใช้วิธีการแก้เผ็ดที่อาจส่งผลร้ายต่อผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง แล้วคุณคิดยังไง วิธีการแก้เผ็ดนี้ควรถือเป็น ความฉลาด หรือความร้ายแรง หากคุณเป็นเมียหลวงคุณจะเลือกแก้เผ็ดด้วยวิธีนี้หรือไม่ หรือคุณมีวิธีอื่นที่เหมาะสมมากกว่า มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ อย่าลืมว่าเรื่องราวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแก้เผ็ดเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการตื่นตัวให้เรารู้ว่าความรักแท้ควรมีขีดจำกัด ที่ไม่ควรถูกล่วงผ่านและว่าการแก้เผ็ดควรมีความรับผิดชอบต่อผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้อื่นอย่างแท้จริงรักแท้แดกยาต้าน